สัตว์จัดไปเลยสองกลม ไอ้ชาถ่ายรูปตอนมันหัวทิ่มด้วยชา น้ำมี
โอ้โหไม่มีเลยมีแค่เนี้ย
ชิบหาย
มีตู้อะไรอะ
ไอ้โต้แม่งเมาแล้วกันเดี๋ยวเอ้ยคว้าด้านผิด เวน
โอ้พี่ตู้กระโดดจิ๊กจิ๊กอยู่
เฮ้ยจัดไปจัดไปจัดไป ข้ากระดึบกระดึบ
พี่ตู้วิ่งพี่ตู้
ข้ากระดึบกระดึบจัดไป แม่งเท่าเมื่อกี้กระดึบกระดึบโคตรสวยเลยเฮ้ยเอาเอากระดึบกระดึบกระดึบ จัดไป เอาเอาเว้ยหัวทิ่มพี่รับผิดชอบเองน้องน้อง น้องไฟลงไว้ป่ะหัวทิ่มนะพี่รับผิดชอบเอง
โอ้ยไอ้โอ้ย
หัวทิ่มกูรับผิดชอบเอง ถ่ายไว้ไอ้นิดถ่ายไว้ขบมันข้างหลัง
ไอ้โอ้ย ไอ้โอ้ยวิ่งไอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจัดไป
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จัดไป เฮ้ยถูกใจอย่างแรง ไอ้เหี้ยพวกนี้เมาแล้วด้วยแม่งลงไปเข่งนี่ถูกใจอย่างแรง ไอ้ตองมึงหัวทิมกูรับผิดชอบเองไอ้ตอง จัดไป
เฮ้ยวิ่ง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  วิ่งเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ยนั่นกระดึบแม่งไวเว้ย เฮ้ยไอ้นั่นน้องไหนวะ แม่งกระดึบโคตรไวเลย
ไม่พ้นแล้วไม่ทันแล้ว เออ ด่า
ดอกูบอกแล้วหัวทิ่มรับผิดชอบเอง กลัวอะไรวะ ไอ้ตอง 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 มึงหัวทิ่มกูรับผิดชอบเองมึงกลัวอะไรวะ มึงหัวทิ่มกูรับผิดชอบเอง พูดอะไรกันพูดอะไรกัน พูดอะไรกัน มึงปากดีเหรอ อะไรอะไรมึงพูดอะไรกัน อะไรมึงอะไรมึงมึงยังอยากให้กูเป็นหัวหน้าอยู่ไหม เดี๋ยว